นี่นะคะทุกคนหัวปลีที่เราจะไปเก็บวันนี้ค่ะ เดินเลาะๆไปสวนจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ได้แล้วค่ะ หัวปลีที่เราจะมาแกงวันนี้
หัวปลีวันนี้นะคะเราจะมาทำแกงปลีกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปทำนะ เรามาดูรู้สรรพคุณของหัวปลีกันนะคะ หัวปลีนะคะมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ก็อย่างเช่น ช่วย ทางด้านเกี่ยวกับกระเพาะนะคะ แล้วก็มี วิตามินซีด้วยนะ มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ในสารอาหารในสรรพคุณของหัวปลีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ไปแกงกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เพิ่มความนุ่มของหัวปลีนะคะ เราก็นำมาทุบนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะส่วนที่ อ่อนๆด้านในนะ หัวปลีด้านในมาหั่นค่ะ ส่วนเครื่องแกงของเรานะคะ วันนี้จะมีตะไคร้นะคะ หอมแดง กระเทียม รากผักชี พริก แล้วก็ขมิ้นนะคะ โขลกรวมกันนะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เครื่องแกงและหมูลงไปนะคะ คั่วหมูไว้สักพักแล้วตามด้วยหัวปลีค่ะ เตรียมใบชะพลูแล้วก็ผักชะอม เมื่อแกงได้ที่ใส่ผักชะอมแล้วก็ใบชะพลูลงไปนะคะ เตรียมต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดฉีก ปิดแก๊สแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ง่ายไหมล่ะคะ